เมื่อก่อนสภาพมะนาวครับจะมีปัญหาเรื่องโรคเยอะชาวบ้านใช้สารเคมีในการควบคุมโรคครับทำให้เกิดสารพิษตกค้างในผลผลิตผลผลิตไม่ได้คุณภาพครับลูกเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่ค่อยได้มาตรฐาน ตอนแรกที่อาจารย์มาเปลี่ยนแนวคิดเรื่องการใช้สารเคมีของเราอะครับบางกลุ่มบอกว่าเอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าสารเคมีอะเร็วกว่าแต่เราไปมองถึงเรื่องการตลาดซึ่งสารตกค้างเนี่ยในสารเคมีครับมันไปต่อไม่ได้ทางกลุ่มก็เลยค่อยๆเปลี่ยนครับเปลี่ยนที่ราย2รายราย1ไปได้ราย2ไปได้คราวนี้เกษตรกรในกลุ่มก็เริ่มเปลี่ยนมาใช้สารชีวภัณฑ์แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์มากขึ้นก็ตอนนี้ก็เกือบทั้งหมดแล้วครับ
เราได้พัฒนาโจทย์วิจัยใน 2 พื้นที่ทั้งจังหวัดลำปางและจังหวัดตาก โดยที่จังหวัดลำปางเนี่ยเราขับเคลื่อนในอำเภอแจ้ห่มซึ่งเป็นการขับเคลื่อนในโมเดลของการเรียนรู้ตำบลทุ่งผึ้งมีจุดเด่นของพืชที่ผลิตก็คือมะนาวในการขับเคลื่อนของมะนาวเนี่ย เป็นลักษณะของการขับเคลื่อนเป็นกลุ่มที่มีการปลูกในพื้นที่ที่มีทั้งปริมาณและก็มีกลุ่มเป้าหมายของการผลิตเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรในมิติของการพัฒนาเนี่ยการต่อยอดของกลุ่มมะนาวเป็นลักษณะของการขยายผลที่เรามองมิติของการสร้างมูลค่าภายใต้สิ่งที่เป็นความคุ้มค่าและคุณค่าที่เกิดขึ้นภายใต้อัตลักษณ์ของตัวเองดังนั้นในการขับเคลื่อนงานเนี่ยเราขับเคลื่อนเป็น2ระยะตั้งแต่ระยะแรกเนี่ยเป็นระยะของการพัฒนาที่การเพิ่มประสิทธิภาพสร้างมาตรฐานและทำเรื่องของการเพิ่มมูลค่าหลังจากนั้นเนี่ยเรามีกลไกของการขับเคลื่อนภายใต้แผนงานในสิ่งที่เป็นเป้าหมายของการพัฒนาก็คือเรื่องของการนำเอา BCG เข้ามาเกี่ยวข้อง
ครั้งแรกครับอาจารย์มาสอนเทคโนโลยีการแบ่งแปลงการจัดระบบน้ำให้น้ำให้มีประสิทธิภาพลดรายจ่ายครับเพราะว่าอาจารย์ให้น้ำกับปุ๋ยพร้อมกันเลยในส่วนต่อมาก็คืออาจารย์เข้ามาดูเรื่องการผลิตแล้วก็ให้การตกแต่งกิ่งให้อากาศมันโฟลดเชื้อโรคให้แดดส่องถึงผลผลิตก็มีคุณภาพมากขึ้นครับให้ลดการใช้สารเคมีโดยการทำปุ๋ยหมักใช้สารชีวภัณฑ์แล้วก็มีการตรวจคุณภาพของผลผลิตครับโดยให้เข้าไปขออนุญาต GAP ทางกลุ่มของเราก็ได้รับมาตรฐาน GAP ที่ 80 รายโซนปลูกจะเป็นโซนยังไงโซนที่อยู่ใกล้น้ำจะให้เราสูบน้ำขึ้นมาพักแล้วก็ปล่อยน้ำไปตามท่อในโซนที่อยู่ไกลน้ำจะดูปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำทำระบบท่อซึ่งระบบท่อจะดีเพราะว่าการให้น้ำเนี่ยเราจะไม่หว่านน้ำทั่วไป จะให้ชีสไปยังทุกต้นเลย ต้นอ่ะก็มีประสิทธิภาพในการดูดซึมน้ำเพราะว่าน้ำจะไม่กระจายแล้วก็ประหยัดการใช้น้ำแล้วก็ประหยัดต้นทุนในการสูบน้ำขึ้นมาครับปุ๋ยอินทรีย์เราทำเองเพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาที่ดิน แล้วก็ทางองค์ความรู้จากมทรครับก็ไปทำปุ๋ย ในพื้นที่ของเรามีการปลูกข้าวโพด เราเลยเอาซังข้าวโพดเข้ามาทำปุ๋ยหมักแบบไม่กับกองครับ
เมื่อปรับคุณภาพดีแล้วส่งเข้าโรงงานก็ปรากฏว่าโรงงานที่ทางแปลงใหญ่เขาส่งไปเนี่ยเขารับแต่ลูกโต ปรากฏว่ามีของตกเกรดประมาณ 20% เดือนเดือนหนึ่งในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว ต้องเอามะนาวเนี่ยไปทิ้ง 3-5 ตัน เราคัดมะนาวลูกขนาดเล็ก แต่น้ำข้างในเราตรวจสอบและคุณภาพดีอยู่ เราก็เอามะนาวนั้นไปผ่านขั้นตอนการลดความขมของน้ำมะนาว จากนั้นเอาไปคั้นน้ำแล้วไปผ่านกระบวนการทำแห้งแบบ freeze dry มูลค่าก็เพิ่มขึ้นประมาณ 150-200 เท่า
มีความภาคภูมิใจในการเป็นนวัตกรเพราะว่าเราได้ลงมือปฏิบัติได้เรียนรู้ แล้วก็สามารถเชื่อมโยงเครือข่าย ได้พบเครือข่ายได้คุยปรึกษาหารือกัน ตรงนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้กลุ่มของเรามีความเข้มแข็งในการผลิต